ตัวท็อปสุดนะคะ ราคาป้ายแดงนะลูกค้า 1.669 หมวยขาย 699อ่ะก็หายไปล้านหนึ่งอะพี่ Mazda CX-5 เป็นตัวเครื่องยนต์ 2,000 และเป็น 4 wheel drive และเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ วิ่งทางไกลสนุก ขับดีเครื่องไม่งอแงนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสำหรับลูกค้าที่แบบเดินทางไกล ราคา 699 ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละแค่ประมาณ 11,000 เองเพราะว่าคันนี้เลขไมล์เพียง
ไก่
100,000 กิโลนะคะ วิ่งไม่เยอะเลย ไมล์100,000 กิโลเท่านั้นนะ รถสวยการันตีได้เลยนะคะพี่หมวยการันตีได้เลยสำหรับคันนี้แอร์นะคะ ปรับอุณหภูมิเย็นฮีเตอร์อะไรได้หมดเลยเนาะแล้วก็เป็นแอร์2ส่วน2โซนนะคะสำหรับแอร์ตัวนี้เนาะมีแค่คันเดียวนะคะ แล้วก็มีหลังคาสลูปแบบนี้ราคาแค่ 699 ประหยัดป้ายแดงไปเป็นล้านรถใช้งานดีนะคะ ไม่ได้ติดโทรมอะไรเลย ไมล์แสนโลเองนะรถปี 18อะลูกค้าจ๋ารถปี 18 นะคะ ใช้งานดี ถือว่าวิ่งไม่ค่อยเยอะเลยใครสนใจอยู่มาได้เลยนะปีดำเบาะหนังสีดำสวยๆ
ตรงนั้น
รถไม่ได้แบบโทรมนะคะ ผ่านการใช้งานมาหนักเลยคันสำหรับ Mazda CX-5 และเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ลูกค้าเห็นไหมนี่ผมพี่ว่ามันโคตรใหญ่เลยนะ ใหญ่มาก
พอๆกับ CRV เลยอะ
นี่ฝาท้ายไฟฟ้า ช่วงล่างแน่นกว่าเกาะถนนกว่าขับขี่ทางไกลตีโค้งที่แบบว่า work นะถ้าอยากได้ราคาสบายกระเป๋าหน่อยนะคะ คันนี้เนี่ยเหลือแค่ 699 คันนี้บอกย้ำอีกทีนะพี่หมวยนะคะ การันตีเลขไมล์แท้นะคะ แล้วก็รับประกันโครงสร้างหลัก